การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคม 2564 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีกุนนะครับว่าคนเกิดปีกุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในนักษัตรปีใดครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของนักษัตรปีกุนนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีกุนจะมีเรื่องให้คิดมากมีเรื่องให้ต้องกังวลใจในเรื่องงานครับไพ่ราชินีแห่งจันทร์จะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนนะครับว่าดวงชะตาการงานของนักษัตรปีกุนนั้นมีเกณฑ์ที่จะเจอปัญหาและอุปสรรคในเรื่องงานแต่จะเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาที่ทำให้คนเกิดปีกุนกังวลใจว้าวุ่นใจซะมากกว่าการที่จะเป็นปัญหาที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนเกิดปีกุนจริงๆจังๆนั่นเองนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าปัญหานี้จริงๆแล้วไม่ได้หนักหนาหรือว่าไม่ได้รุนแรงไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คนเกิดปีกุนคิดนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะสร้างความกังวลใจและไม่สบายใจบางอย่างให้คนเกิดปีกุนนั้นต้องคิดมากหรือเป็นกังวลนั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าในมุมดีเนี่ยจะมีการช่วยเหลือหรือว่ามีการสนับสนุนในเรื่องงานที่มาจากเพศตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจอปัญหาเจออุปสรรคในเรื่องงานก็จะมีคนที่อยู่ในเพศตรงข้ามของคนเกิดปีกุนนั้นคอยให้ความช่วยเหลือคอยช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีกุนนั้นจะต้องตั้งสติให้ดีเพราะว่ามักจะมีปัญหาที่เข้ามาแล้วทำให้เป็นกังวลใจหรือว่าคิดมากหรือว่าไม่สบายใจในเรื่องงานอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้จึงเรียกได้ว่าจะผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้นั้นคงจะต้องตั้งสติให้ดีแล้วก็ค่อยๆใช้ปัญญาในการที่จะคิดแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนกันบ้างนะครับวัน 1 จนถึง 15 พฤษภาคม 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคม 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนครับ1จนถึง 15 พฤษภาคมนี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนไม่สู้ดีนักนะครับไพ่10ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์จะติดขัดมีปัญหาในเรื่องเงินบางคนต้องระวังในเรื่องของการเป็นคดีความในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับบางคนต้องระวังการมีปัญหากับผู้คนในเรื่องเงินหรือว่าระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ครับใครที่คิดจะลงทุนหรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินถ้าเลื่อนได้ก็เลื่อนไปก่อนนะครับการเงินอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนักนะครับแล้วก็ดวงชะตาการเงินนะครับอับแสงเหลือเกินนะครับสำหรับคนเกิดปีกุนทั้งหลายในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับถ้าเป็นลักษณะของคนที่ทำค้าขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงโดนยักยอกในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับโดยสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้กับคุณนะครับเพราะฉะนั้นระวังใครก็ตามที่ทำธุรกรรมทางการเงินร่วมกับคุณให้ดีนะครับรอบคอบให้มากนะครับในเรื่องของเอกสารในเรื่องของการทำสิ่งใดก็ตามในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องขอให้คนเกิดปีกุนนั้นรอบคอบให้จงหนักครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2564 นี้ถ้าเป็นคนที่เป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทต้องระวังการโดนเอาเปรียบในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องจากนายจ้างหรือจากหัวหน้างานนะครับอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนะครับแล้วก็ไม่มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภด้วยนะครับเว้นแต่ซะว่าใครที่จะมีบุญหนักหรือว่าจะมี นะครับบุญที่ถึงวาระที่มีเกณฑ์จะมีโชคลาภจริงๆแต่ก็ต้องบอกว่าเมื่อได้ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับสิ่งที่ควรจะได้ก็จะได้น้อยลงสิ่งที่นะครับควรจะได้น้อยลงก็จะไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคำแนะนำจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงถ้าคิดจะเสี่ยงโชคก็ดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันหรือถ้าเว้นได้ก็เว้นไปก่อนครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือดวงชะตาความรักครับวัน 1 จนถึง 15 พฤษภาคม 2564 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคม 2564 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนครับ 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีกุนจะมีเรื่องให้คิดมากหรืออยู่ในสถานการณ์ที่หนักอึ้งนะครับคือเรียกได้ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบกรับปัญหาแบกรับสถานการณ์ความสัมพันธ์ไว้นั่นเองนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าไพ่เดอะชาริออตจะพูดถึงสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการจะเกิดปัญหาเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเกิดความไม่เข้าใจกันและมักจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งที่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดปีกุนก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์ให้ดีครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคม 2564 นี้มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ระหว่างคุณและคนรักนะครับสำหรับคนโสดครับต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับส่วนคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าระวังในเรื่องของการมีคู่แข่งมีคนเข้ามาชอบพอคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่นั่นเองนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีกุนในช่วง 1 จนถึง 15 พฤษภาคมนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักเพราะฉะนั้นคนเกิดปีกุนจะต้องตั้งสติให้ดีจะทำอะไรต้องทำอยู่ภายใต้การมีสตินะครับและไม่ใช้อารมณ์นำหน้านะครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้นักษัตรคนเกิดปีกุนท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ LINE ID ใต้คลิปนี้แอด LINE ID ของอาจารย์ปอคนเปิดดวงตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีกุนทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ